ครับที่เห็นนี้นะครับก็เป็นร่องรอยของทุเรียนนะครับที่ถูกเพลี้ยแป้งเข้าทำลายนะครับ ครับเพลี้ยแป้งนะครับจะเข้าทำลายตั้งแต่ผลอ่อนเลยนะครับหรือตามกิ่ง กิ่งก้านกิ่งต้นหรือ กิ่งอ่อนของทุเรียนนะครับเพลี้ยแป้งนะครับจะไปถูกจะไปดูดน้ำเลี้ยงนะครับของผลอ่อนของทุเรียนหรือดอกทุเรียนนะครับทำให้ดอกทุเรียนนะครับไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกนอกกิ่งมาได้นะครับหรือหลุดออกมาได้ก็จะแค่แกน จะไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับ การกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ ค่อนข้างที่จะกำจัดยากสักหน่อยนะครับเพราะว่าเพลี้ยแป้งนี่นะครับจะมีเกราะ ป้องกันตัวเองครับที่เป็น ผงแป้งขาวๆนะครับ ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับมักจะใช้ยา ที่ผิดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยถูกนะครับ มันเลยมีเกิดปัญหาว่าเพลี้ยแป้งนะครับไม่ตายนะครับ และก็ได้ วางไข่ฟักตัวอ่อนออกมาครับได้กระจัดกระจายไปทั่วต้นนะครับทำให้ผลผลิตแค่แกนเสียหายนะครับลูกไม่โต เท่าที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่กำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ ผมจะแนะนำนะครับกลุ่มสารเคมีนะครับ ครับสารเคมีนะครับที่ แนะนำให้ใช้นะครับจะเป็น แบบดูดซึมนะครับ นะครับแบบที่หนึ่งนะครับและแบบที่สองนะครับจะเป็น แบบ สัมผัสตัวตายนะครับหรือว่าถูกตัวตายหรือ กินตายนะครับแบบที่สองนะครับ แต่ทั้งสองแบบนี้นะครับ ผมขอแนะนำให้ใช้แบบที่หนึ่งก่อนนะครับคือ แบบดูดซึมนะครับ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านต้อง ใส่สารเสริมประสิทธิภาพของยา หรือสารเสริมหรือสารเสริมประสิทธิภาพ อ ของสารเคมีลงไปด้วยนะครับ ครับและเราต้องใส่สารเสริมประสิทธิภาพลงไปก่อนนะครับและคนให้เข้ากับน้ำก่อนนะครับเราถึงค่อยใส่สารเคมีตามลงไปนะครับแล้วเราก็ ฉีดเลยครับฉีดตาม กิ่งนะครับตามกิ่งตามซอกกิ่งต่างๆครับฉีดให้ทั่วนะครับแล้วก็ตามลูกด้วยนะครับฉีดให้ละเอียดเลยนะครับต้นใบต้นใบด้วยก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ กับเราฉีดที่ลูกนะครับฉีดไปให้ทั่วลูกเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า ตัวเพลี้ยแป้งเนี่ยครับเขาจะมีผงแป้งขาวๆนะครับ จะ ไปเคลือบตามผิวเขานะครับ ถ้าเราฉีดไม่ทั่วหรือฉีดไม่ละเอียดนี่ไม่สามารถที่จะทำลายเขาได้นะครับ หลังจากที่เรา ฉีดสารแบบดูดซึมแล้วนะครับ เราก็ใส่สารตัวที่สองนะครับ แบบสัมผัสตายนะครับ หรือถูกตัวตายนะครับ หรือเกียดกัดกินตายนะครับ ครับถ้าเราก็ฉีดเว้นระยะห่างกันกันสักห้าวันนะครับ ฉีดตัวที่หนึ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างห้าวัน เราต้องมาฉีดซ้ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเอาไม่อยู่นะครับ ครับ เมื่อเราฉีดสารฆ่าแมลงหรือฆ่าเพลี้ยแป้งไปแล้วนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ประมาณอีกสักเจ็ดวันหรือสิบวันนะครับ เราก็ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อราคุมไปด้วยนะครับ ถึงจะเป็นผลดีกับชาวสวนและชาวเกษตรกรสวนทุเรียนนะครับ เพลี้ยแป้งนี่นะครับ อันตรายมากเลยนะครับ
วันนี้ที่เรานั้นมีความสุข เมื่อความทุกข์ที่เคยมีจางหายไป เมื่อเรามีโอกาสจะสร้างรอยยิ้ม ขึ้นได้ พร้อมกับคนที่อยู่ใกล้ความสุขใจก็จะกลายเป็นของขวัญ